สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงพื้นที่ของ ชานชาลาสถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปการรีวิวการเดินจากจุดของชานชาลา MRT บางซื่อครับ ไปยังตรงจุดของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือที่หลายคนจะรู้จักในชื่อของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ ก็เป็นการเดินทางในระยะ ค่อนข้างจะใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ระยะสั้นๆนะครับ เดินทางกันไม่นานนะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มจากจุดตรงนี้ครับ MRT บางซื่อก็เป็นจุดของชานชาลาที่ผู้คนเขาจะมารอรถไฟฟ้ากันนะฮะ นะครับ เดินขึ้นบันไดตรงด้านนี้นะ รู้สึกว่าที่สถานีบางซื่อตรงนี้เนี่ย จะไม่มีจุดของบันไดเลื่อนนะฮะ ก็จะเป็นบันไดธรรมดาเดินขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับ เดินมายังจุดด้านบนตรงนี้ฮะ จากจุดของชานชาลาครับ ก็จากจุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่จะ เดินทางไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเนี่ยจะเดินตรงไปด้านนี้นะฮะ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายนะครับ ส่วนสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย จะใช้ทางออกบริเวณจุดด้านนี้นะ รู้สึกว่า จะเป็นจุดทางออกที่สามนะฮะ เนี่ยเขามีป้ายบอกพิกัดนะฮะ นี่ครับตรงด้านนี้นะเขาเขียนว่าทางออกสามครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ก็จะใช้จุด บริเวณทางออกด้านนี้นะ ที่เขามีจุดของ ที่กั้นอยู่นะครับ เนี่ยก็จะเดินตรงไปด้านนี้นะฮะ แล้วก็จะเดินเลี้ยวขวานะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปกันต่อครับ นี่ครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับใช้ทางออกที่สามนะฮะ ก็สำหรับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของรถไฟทางไกลนะฮะสายเหนือสายอีสานสายใต้นะฮะ ใครจะเดินทางไปที่เชียงใหม่เด่นชัยหนองคายอุบลราชธานี นครศรีธรรมราชนะฮะ สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่กันตังยะลาสุไหงโกลกประดังเบซานี่นะครับ ก็เป็นสำหรับพวกรถไฟที่วิ่งทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายเหนือสายอีสานแล้วก็พวกสายใต้นะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของรถไฟชานเมืองหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ ก็จะเริ่มจากสถานีบางซื่อเนี่ยครับ จะมีไปยังสองเส้นทางครับ ก็คือไปทางตลิ่งชันแล้วก็โซนรังสิตนะครับ ก็ถือว่ามีทั้งรถไฟทางไกลให้บริการ แล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงให้บริการนะเอาครับเดี๋ยวเราเดิน ไปยังจุดของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะเนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเป็นที่กั้นนะ แล้วก็ ให้หยอดเหรียญโดยสารลงไปนะครับ นะครับที่กั้นก็จะเปิด แล้วก็ เดินเลี้ยวขวาไปนะฮะ จะเป็นจุดทางเชื่อมต่อกันนะครับจากจุดของ MRT บางซื่อนะ ไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของ สถานีรถไฟฟ้า MRT นะฮะ ครับแล้วก็จะมีจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ สามารถซื้อได้กับทางตู้หรือว่าจะซื้อกับทางเจ้าหน้าที่พนักงานก็ได้นะ
Attention please.
เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ
August fifteenth, twenty twenty-three onwards,
ระยะ ทางนี่ไม่ไกลกันมากนะครับ
the Red Line will extend operating hours. The service will start from five A M until midnight daily.
แล้วก็เขาก็มีป้ายบอกนะครับ ก็มาทำคลิปนี่เผื่อบางคนนี่อาจจะยังไม่รู้เส้น
Passengers who travel between five A M to five thirty A M can purchase their tickets from the vending machine only.
ทางนะฮะ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยสถานีกลางกรุงเทพอภิวั ฒน์นี่ก็เป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยนะครับ
Thank you for using our service.
แต่ป้ายตรงนี้เนี่ยยังใช้ชื่อว่าสถานีกลางบางซื่อนะ ก็ ชื่อ เรียกเนี่ยอาจจะต่างกันนะครับสถานีกลางบางซื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะแต่มันก็คือสถานีเดียวกันนะครับ นะครับเดินตรงไปนะ แล้วก็จะมีจุด บริเวณทางเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นทางบันไดเลื่อนนะครับที่จะเดินขึ้นไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ถ้าเดินตรงไปเนี่ยนะครับตรงบริเวณด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นจุดของสถานีรถไฟฟ้า MRT นะฮะ ก็จะเป็นสถานีบางซื่อนะครับ MRT ตรงนี้เนี่ยจะเป็น MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กับ MRT บางซื่อนะครับเดี๋ยวเราเดิน ไปยังจุดด้านนี้นะนี่ครับทางบันไดเลื่อนด้านบนนะครับ นะก็จะไปยังจุดของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยปัจจุบันก็ เป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยนะครับแล้วก็จะเป็นที่ตั้งของ รถไฟทางไกลรวมไปถึงพวกรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่เขตจตุจักรของกรุงเทพมหานครนะครับ ใครจะเดินทางไปเชียงใหม่เด่นชัยอุบลนะครับ หนองคายนะครับเดินทางไป ทางด้านของยะลานะครับสุไหงโกลกชุมทางหาดใหญ่นี่ก็สามารถ มาขึ้นรถไฟที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตรงนี้กันได้นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับสำหรับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด จำหน่ายตั๋วโดยสารของ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ ก็จะไปทางโซนพวกตลิ่งชันโซนรังสิตนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็ จะเป็นจุด จำหน่ายตั๋วโดยสารของรถไฟทางไกลนะฮะ นะครับสามารถซื้อได้กับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ จะเป็นตั๋วรายวันหรือว่าจะเป็นตั๋วล่วงหน้าก็ได้นะครับ ตรงบริเวณด้านจุดนี้นะ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็น ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะครับของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ถ้าไม่สะดวกไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ก็มาซื้อตรงนี้ได้นะฮะ นี่ครับวันนี้นี่ก็รู้สึกจะมีผู้โดยสารนี่มาอยู่ ก็ มีให้เห็นบ้างประปรายนะครับช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วง ต้นเดือนตุลาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ นะครับบรรยากาศภายในสถานีครับ ก็เริ่มมีพวกของมาขายนะครับจริงๆขายไม่ได้สักพักแล้วนะครับ พวกของกินต่างๆนะลูกชงลูกชิ้นนะครับมี เครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญแล้วก็ หยอดแบงค์นะครับ นะครับก็คงจะให้เห็นกันประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเดินเท้าในระยะทางที่ไม่ไกลมากนะครับ จากจุดทางด้านของชานชาลา MRT บางซื่อครับ มาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวบรรยากาศของการเดินเท้าจากชานชาลา MRT บางซื่อมายังจุดของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ